สุขีมันเสมอมันคือเก่าครับพี่น้องครับ เจอกัน EP ที่ 4 ต่อไปครับนี่ มาหมองเก่าแล้วครับ เบิ่งทีมประมงหว่านแหคือเก่า เซียนแหโขงครับ คุณนะ เป็นลักษณะท่าทางการหว่านแหโขงครับ น้ำแรงไหลลึก อู้ แห <coughs> บึ๊บ ปล่อยไป โอ้ วาบ ผ่านเสียงดวงเนี่ยนี่บ่ได้เห็นโตปลาเลยครับ เจ้าสุดท้าย โอ้ โอ้ คือดีขนาด เลี้ยงกันสายไล่ครับบะ สิบ่มีผู้ใดปลาให้เบิ่งแน่บ่ อุ้ย ก้อนหินครับ หิน หิน ปล่อยไหล ปล่อยไหล แล้วก็ซาว ซาว สาว สาว โอ้ หวานกิน สาวพร้อมกันสามด่าน จะถืกเนี่ยบ่
ถืกเนี่ยบ่ โอ้ยบ่เห็นพอดัง
เขาจกขวกเบิดสุดานช่วงนี้ ยังบ่แม่นจังหวะมันอยู่ ยังไม่ใช่จังหวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดกระช่างสองสี่หกเจ็ดแสดงว่ามี7คนครับ น้ำมาแห้งครับ อีเซียนมาเติมอีกละหนึ่ง บรรยากาศโดยรวมก็สิประมาณนี้ครับ อาชีพประมงพื้นบ้าน ได้เยอะก็ขายได้น้อยก็เอาไว้กิน นี่คือวิถีชีวิตของคนริมฝั่งครับ แม่น้ำโขง เอามาฝากพี่ตอนน้องใน EP ที่4ที่5ครับ ในริมซ้ายเนี่ยสิมีแตะเก็ดทอง 0.01 ไมครอน ถ้าล่อนเป็นกระรวยครับเขื่อน เหลือมากมาก ทองคำ ข้างล่างมี2ถันครับ สงสัยจะเป็นบุญมณโพครับขึ้นไปฝั่งนี้เป็นบุญมณโพ ประมาณกิโลหนึ่ง บุญเดือน3บ้านนาโพ บุญเดือน3เดือน4ของเขา ยังไม่มีผู้ถือครับ แค่นี้ล่มมาซอยพี่น้องเลยห่อนไร มีผู้อาญะให้เบิ่งเนี่ยเว้ย ช่วงนี้เขาสิเน้นแหใหญ่ครับแห4แห5ตัวประมาณฝ่ามือ แต่มันช่วงปลาน้อยขึ้นเขาก็จะเอาแหน้อยครับ ช่วงนี้เขาใช้แห4แห5แห6ได้แล้วก็คุ้มประมาณนี้ เสียนคำว่า น้ำขึ้นครับ มาเมื่อวานบ่ได้ขึ้นปานนี้เด้นี่ เนี่ยมันขึ้นมาครับ จักโต บ่มีเว้ย ยังบ่ถึงจังหวะครับ เอาให้เบิ่งดู กินเดาๆ ไงนะ เฮ้ บ่มีอีก ยังบ่พออีก บรรยากาศโดยรวมมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับผม มาถ่ายจังหวะเขาบ่ได้ครับ สะ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้า จั่งว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ